บ้านเช่าหลังหนึ่งในชนบท ถูกปล่อยร้างมานาน เพราะทุกคนที่ย้ายเข้าไป จะได้ยินเสียงสวดมนต์ดังจากห้องที่ไม่มีใครอยู่ พิมพ์ หญิงสาวที่ไม่เชื่อเรื่องผี ย้ายเข้ามาอยู่เพราะค่าเช่าถูก คืนแรกตอนตี 2 เธอสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วๆ เนิบๆ เหมือนพระสวดหน้าศพ เสียงดังมาจากห้องว่างที่เธอไม่ได้ใช้ เธอลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูห้อง ไม่มีใครอยู่ แต่เสียงสวดนั้นยังดังอยู่ในหัวเธอ แม้ห้องจะว่างเปล่า คืนถัดมา เธอตั้งมือถืออัดเสียงไว้หน้าห้อง ตอนเช้าเธอเปิดฟัง แล้วมีเสียงกระซิบเบาๆ ติดมาในคลิป
กูสวดเผามึงอยู่
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ